เงินเด้อ
<laughs> ว่าหากินไงแต่
ว่าอยากยางดูนะความหมายอยากดัง
เออเอาเอาเจ้าถ่ายอยู่หันเท้าเงินเฮา
ถ่ายอยู่ดีล่ะ ครับผม
พอดีละหาเงินซอยกัน
ครับโอ้พี่น้องกำลังลังวืนเวินเข้ามา
โอ้กำลังลังเขามาพี่ติ
แมนครับโอ้ไก่สิเต็มแล้วได้อพี่น้องครับยาซ่าครับจะโอเอลักเลขใจครับอีพนัดเกินรอ
ครับ
ทีมงานเขาสิปล่อยงูแล้วนะครับ
โอ้งูตัวใหญ่ซ้ำใด
ปล่อยปล่อยการแสดงครับ
โอ้
ก็ยอพี่น้องซื้อๆ
โอ้ที่ว่ามันปล่อยงูอันนี้ซุ่มนี่ล่ะซุ่มบ่ปล่อยจักเทื่อนั่น
ครับผม เอาสีบลึงตึงตั้งตัวอาจารย์เขา
ขอย่าง ย่างผ่านงานธงสีเมืองอุดรสมัยอันขอย่างผ่านไปเขาจะว่า
เป็นไงครับ
ใครเดินผ่านคนนั้นเป็นคนอับโชคพอนะ
อ่าจะวางได้ไหม
อยู่งานธงสีเมืองไหม
โอ้งานทุงสีเมือง
ถามมันเปิดงูโอ้ยถามมันเปิดมันกับว่าเปิดจักเทียขายแต่ยาอยู่หันแล้ว
ตัวกัน มายืนโฝอยู่เบิดมือก็ไปเห็นจักเดียว
ใครเดินผ่านคนนั้นอับโชคพอนะเพิ่นว่า
งูพิเศษ งูพิเศษแล้ววะ
เออ
มีขนของว่าสั้น
จะโอ้โห งูอยู่ใส่กับมีคนเบิดละ
ตัวข่อย ไปเปิดออกพิตะไกหน่อย
จะ อ้าวช่วงนี้ครับอาจารย์นักดนตรีบอเซอร์ซาเสียเวลามันสีคำสีมืดสีเด็กไปหนาอ้าวอาจารย์ครับผมช่วงนี้เอาผลงานเพลงให้พี่น้องเพิ่นฟังเพิ่นขอกันเข้ามาจีบสาวนาฮันแล้วกับผลงานเพลงชายอิสระแล้วก็ต่อด้วยหลานสาวเจ้าภาพว่าสันว่า
ครับ เอาสามงานกลอนล่ำจากอาจารย์เมกกี้ฟรีสไตล์เจ้าของงานเพลงอดีตรักบ่อบันขันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้าไปรับชมนะครับ
แมนครับฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันครับบ่เป็นยังไม่อยู่นะเฮาเว้าจังไหนก็ได้ดอก
ครับผม เอาเฮาเฮ็ดเพลงเฮาต้องโฆษณาตัว มาเป็นความสุขฝากพี่ตอนนอนในช่วงแรกกันแล้วกันนะครับ มามวนมาเสิร์นครับทีมงานหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินพี่น้องครับหลังจากพี่น้องฉลองสงกรานต์แล้วเล่นน้ำแล้วย่ำขึ้นมาฟ้อนใส่หมอลำน้ำกันนะครับ
ครับผม ลานางเอ๋ย มื่อนี้ขออนุญาตนั่งรองเด้อเพราะว่าเก่าขึ้น อยู่ในวงเพิ่นเลี้ยงแต่โค้งไก่ <laughs> ละสาวผู้ฟังนอลำอาย ในหัวใจวางแน่บ่คำเออเออเออ ลูกบ่ลอพอ สำอายขอจองไว้ได้บ่ นาง ลาน้องสาวละคันแม่นใจเจ้าวาง อยากไปนั่งอยู่เคียงเธอ หลงละเมอแต่น้ำสาวผู้นั่งฟังนอลำอาย ผู้นั่งฟัง ยนอลำเอออาย
โอ้ยมามักแถวเอาลูกเสด็จนี่เนาะ
<laughs> เอาเงาบาดที่ผู้ใดขอลูกเต้นน้ำกันเด้อ
ลูกก็อยู่บ่ย้อนมาฟอดน้ำกันพี่น้องครับ เม็ดเล่งานก่อนรับบนมวลนะครับจากอาจารย์แม็กกี้ฟรีสไตล์แม็กกี้คีย์บอร์ดสายนิ่งนะครับพร้อมด้วยทีมงานอาจารย์ดนตรีเพชรลำเพลินแบรนด์
ครับผม สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอมีไปนอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่ที่อยากจะรู้เจ้ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังช่วยส่งสิ่งตอบมาเด้อเป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขามันแฟนหรือหมู่ ยังบ่มีคู่หรือเจ้ามีคนจองอายเฝ้ามองมองแล้วก็มองสอดสายตามองจนหลงฮอดก่อนลำพออยากโตนเวทีไปเว้านำผู้สาวฟังลำคิดอยากขอเบอร์โทร โหดมาโลแท้ละน้อหัวใจ เห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพิ่นอยู่หน้าเวทีอายเป็นกระเตอกระเตอ อยากเว่าน้ำเพิ่นเดผู้สาวคนงาม เอาพี่น้องเป็นผู้ฟ้อนผมเป็นผู้ร้องผู้ลำอยู่ทั้งหาในฟังกันแล้วกันครับ นี่ยืนร้องบ่ได้มือนี่ <laughs> ตาอาหวานฉ่ำผู้สาวฟังลำมีสู่ละบอละมีแฟนไปน้องอยากขอเว้าเอ่ยถามรักต้องห้ามหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นมิตรในนางเคียงเคียงเจ้าหอดยามเศร้าพักวงอายสิมาหอดยามนาหยุดวงอายสิแวได้บ่สาวช่วยส่งสิ่งตอบแน่ หรือเจ้าบ่แค่เลยผู้บ่าวหมอลำ ยอมใจช้ำย้อนสาวฟังลำตัวอ้ายบ่ว่ายอมใจช้ำย้อนสาวฟังลำตัวอ้ายบ่ว่ามีเงินเถอะนะอย่าลืมเด้อซื้อวงพลาส่งคงได้สู่เพิ่นแก้มเพิ่นวันละแฟนเขาสู่พี่ อยากโตนเวที ไปน้ำเจ้าเอ๋ย ขอเสียงคนอิสระหน่อยเร็ว
มวนกันต่อครับพี่น้องตามคำแนะนำชายอิสระนะครับ
ครับ โคศกอิสระบ่เจ้า
อิสระครับแล้ว
พูดแล้ว
คนโสดคนโสด
<laughs> มีรักไว้ที่ใจมันก็เหมือนไฟ ร้อนเรา เหมือนจะรักสามเศร้า เหมือนไฟหมกเขา หญิงหนึ่งชายสองเจอบ่อยครั้ง ผิดหวังไม่อยากจะลอง มีทุกข์มากมายกายกองปวดสมองหัวใจลอยลอย จนเป็นละคนละมีปมใดจนเป็นคนมีปมใดใจลอยคือเมฆใจลองเคยลองก็เจ็บปวดราวมาแล้วพี่ได้จำอยู่ทำหยุดรักพักใจจะไม่รักยิ่งใดนอกจากแม่ฉันอิสระอยู่อย่างทุกวันดีขึ้นมันแค่ละวันนิดวันหน่อยไม่เป็นนกน้อย อุไรพรมาเนี่ย ความรักแท้ ฉันผ่านเข้าวัดป่าแล้ว ห่วงมันดวงแก้วแต่แล้วก็ต้องผ่านไป มองหญิงชายคู่นั้นที่เขาคาใจ ทุกวันฉันไม่มีใคร เป็นนายบังคับบัญชา เอ้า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  ไปใส่แล้วบ่มีไผถาเฮ้ยไปใส่แล้วบ่มีไผถาไปคล้องไผอื่นคือเก่าพอเรากลับไปนั่งสดเหล่าโอ้ยเมาแล้วกลับเป็นนอน ร่อนตำอำเภอใจความรักจนไม่ไม่อยากจะรู้สตรีนั้นคือศัตรูฉะนั้นจะอยู่เป็นเสรีให้ใช้สมองที่มีทุกวันทุกวี่ทำมาหากินช่วยแม่พลิกฟื้นพื้นดินให้เป็นพื้นดินทองไม่มองหัวใจเป็นอิสระ ชายคนนี้นะ เมียหลวงเมียน้อยก็บ่มีเสือบ่
บ่บ่บ่
จะเมาแจด ก็ยังมองโลกแง่ดี หัวใจไม่มีราคี เหมือนกับพวกสตรีบางตนเอ้าเอ้า อดทนละเคยขังใจไว้เฮ้ยอดทนละเคยขังใจไว้ หัวใจละเคยงอผู้อื่นกบคืนในอดีตก่อนพุ่นเดี๋ยวนี้บีบ่มีขอละทีละฮักความพักกี้หัวใจพังเพกเกือบทับใจบ่ได้นอนเลียแผลใจ พูดแล้วว่าเรื่องเลียนนี่มักขนาดนี้ ให้มันเออฟื้น หลานสาวเจ้าภาพครับผม
มวนกันต่อกันแล้วกันนะครับหลานสาวเจ้าภาพขอบคุณมาได้น้ำใจจากคุณแม่อ่อนด้วยนะครับที่มอบให้กับนักดนตรีนะครับขอให้
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันแล้วกันนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณมาลัยจากแม่ออนด้วยนะครับ เฮึบเฮึบ หลานสาวเจ้าภาพที่นั่งสับลาบอยู่หน้าเวทีมีแต่หน้าตาดีๆมาลำปานีไอ้แสนดีใจ ถือดอกกุหลาบไปสาบเตรียมไว้มอบให้ใครบางคนละถือพวงมาลัยสอคอของอายยังว่างนะเธอจัดงานยิ่งใหญ่ไม่แขกมากมายมาเอาบุญนำคืนนี้เขามีหมอลำมีสาวคนงามมานั่งเธอเลยหลานสาวเจ้าภาพไม่ทราบมีแฟนหรือยังเราเอออายยังโสดเสมอน้องว่างไหมเออขอเฟซไลน์หน่อย ฮึบฮึบซัดซัดซัด หอยยิ้มเจ้าเหตุให้ชายเหงาเต้นตุ้มแต่เต้นหอยยิ้มเจ้าเหตุให้ชายเหงาเต้นตุ้มแต่เต้นสวยเหลือเกินและสาวเจ้าภาพอยากทราบซื้อนางใจยังวางอายุบอกคำคำสาวผู้มาฟังลำในงานคืนนี้โตใช่นี่ศิลปินไปแต่ไปหาลำทำเพื่อนบ่เคยพอผู้งาม เจ้าภาพใจดีแถมมีหลานสาวมากมายอย่าลืมปีหน้าฟ้าใหม่จ้างผมมาลำในงานอีกนะสิบอกแม่พรคนสวยช่วยลดราคาปีนี้รับสามแสนห้าปีหน้าสิลดให้สามแสนสี่ บ่ต้องมัดจำแต่ต้องให้หลานไปทำสัญญาอาเองสินั่งคอยท่าเขียนใบสัญญาอยู่ที่โกสุมพี่ฮอดมือวันงานสองเฮาค่อยมาแล้วพ่อกันอีกทีมักหลานเจ้าภาพงานนี้ให้มาลำฟรีอายก็ดีใจ ครับครับสิมีโอกาสได้มาลำทั้งบ้านเหลี่ยมอีกป่ะเนาะนี่เนาะ
ครับผม
ฮึดฮึด ล่ำไปแล้วหัวใจมันจะเอาล่ำไปแล้วหัวใจมันจะเอาหลานสาวเจ้าภาพยิ้มทรงอยากสิลงไปนั่งนานน้ำเจ้าแม่นยังคืนอายมายืนน้องเพลงจีบเจ้าฟังหลานสาวเจ้าภาพงานนี้จังเป็นละพอดีแต่นอนอง แค่นอนอง เออเอาเส้งขาเจ้าอยู่เด้อผู้สาวเด้อ ยังถ่าอยู่เด้อว่าสันว่าถ่าแห้งใจจากผู้แสบผู้สาวผู้เบาผู้แพ้วทางบ้านนี่พร้อม
ผ่านไปครับสารงามก่อนล่ำจากอาจารย์แม็กกี้ฟรีสไตล์อาจารย์ครับไหลไปทางลำเพลินลำแพนกันเลยกัน
เฮึบเฮึบ อ่า
ถ้าพี่น้องมวลนะครับถ้ามีเวลานะครับพี่น้องกำลังมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับอาจารย์โซ่ไปทางลำเพลินกันเลยกัน ไปอาจารย์จวดลำเพลินเมนเล่สักสามก่อนลำกันเลยกันนะครับ
เอาเพื่อนอยากลองน้ำมูให้เพื่อนลองน้ำมูเนี่ย
เฮ้ย เอาพี่น้องอยู่ภายรอบนอกครับซื้อบัตรจองตั๋วก่อนสู้ภายในนะครับ มอบความสุขฝากพี่ต่อน้องกันแล้วกันในช่วงแรกนะครับ
เฮึบเฮึบเฮึบ